ความเคลื่อนไหวสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF แถลงเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายก่อการร้ายในฉนวนกาซาไปมากกว่า 11,000 แห่งแล้วนับตั้งแต่เปิดฉากโจมตีฉนวนกาซามาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาในการทำสงครามกวาดล้างกองกำลังฮามาสนับตั้งแต่เริ่มสงคราม อย่างไรก็ตามในไม่กี่วันมานี้ยังมีการประทะสู้รบอย่างหนักระหว่างกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาหลังจากกองทัพอิสราเอลยกระดับปฏิบัติการบดขยี้ฮามาสเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้ที่กองกำลังฮามาสบุกเข้ามาโจมตีอิสราเอลตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาและสังหารผู้คนในอิสราเอลไปมากกว่า 1,400 คน ขณะเดียวกันสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าผู้ถือหนังสือเดินทางต่างประเทศหลายร้อยคนและผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ในฉนวนกาซาเริ่มเดินทางออกมาจากฉนวนกาซาในวันที่ 1 พฤศจิกายนผ่านทางด่านราฟาของอียิปต์แล้วถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการเปิดให้ผู้คนเดินทางออกจากฉนวนกาซาผ่านด่านดังกล่าวเป็นชาวต่างชาติและคนสองสัญชาติประมาณ 545 คนพร้อมด้วยผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บประมาณ 90 คน ขณะที่โบลิเวียประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเนื่องจากการโจมตีฉนวนกาซาที่มากเกินไปของกองทัพอิสราเอลนายเฟรดดี มามานีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศของโบลิเวียได้แถลงเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นว่าโบลิเวียได้ตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐอิสราเอลเพื่อปฏิเสธและประณามการโจมตีทางทหารของอิสราเอลที่ก้าวร้าวและมากเกินไปที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซา รัฐมนตรีประจำสำนักงานประธานาธิบดีของโบลิเวียได้ประกาศด้วยว่าโบลิเวียกำลังส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังฉนวนกาซาพร้อมเรียกร้องให้หยุดโจมตีในฉนวนกาซาที่ทำให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตหลายพันคนและต้องพลัดถิ่นอีกจำนวนมาก ท่าทีดังกล่าวทำให้โบลิเวียเป็นประเทศแรกในภูมิภาคละตินอเมริกาที่ประกาศตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอลนับจากสงครามนองเลือดระหว่างอิสราเอลกับฮามาสปะทุขึ้นหลังจากกองกำลังฮามาสบุกโจมตีดินแดนอิสราเอลตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาและสังหารผู้คนในอิสราเอลไปมากกว่า 1,400 รายขณะที่ปฏิบัติการทางทหารตอบโต้กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาส่งผลให้มีผู้คนเสียชีวิตในฉนวนกาซาแล้วกว่า 8,500 รายสำหรับโบลิเวียเพิ่งฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอิสราเอลในปี 2019 หลังจากสะบั้นสัมพันธ์กับอิสราเอลมานานนับ 10 ปีอันเนื่องจากการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลเช่นกัน ด้านกลุ่มฮามาสได้ออกมายินดีที่โบลิเวียการประกาศหันสัมพันธ์กับอิสราเอลครั้งนี้พร้อมเรียกร้องให้ชาติอาหรับอื่นๆที่มีความสัมพันธ์ปกติกับอิสราเอลกระทำเช่นเดียวกับโบลิเวียด้วยส่วนกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลยังไม่ได้แสดงท่าทีใดต่อการประกาศตัดสัมพันธ์ของโบลิเวียส่วนผู้นำของประเทศโคลัมเบียและชิลีต่างออกมาคัดค้านการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลด้วยการเรียกตัวเอกอัครราชทูตของประเทศตนเองประจำอิสราเอลกลับเพื่อแสดงการประท้วงผู้นำชิลีชี้ว่าการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศของอิสราเอลเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ